ทีนี้ เราก็มาดูทั้งหมดเลยในสิบสองดวงเนี่ย เท่าไหร่ก็คือเราจะต้องตอบว่ายี่สิบสองเพราะว่า
อ๋อ
ยี่สิบสองเป็นตัวเลขที่มากสุด
ดวงดวงมากที่สุดก็คือตัวเนี้ยนะยี่สิบสองเนี่ย
ใช่ค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ ถึงบางอ้อยังหลวงลุง
ถึงแล้ว อ๋อมากที่สุดคือโทโทโท
แล้วเจต แล้วแล้ว แล้วจิตดวงไหนในอกุศลจิตสิบสองเนี่ยจิตดวงไหนที่มีเจตสิกประกอบสิบห้าดวง
อ่า โมหะโมหะ
อ่าโมหะมูลจิตสองใช่ไหมคะ
ครับ
โมหะมูลจิตสอง แล้ว โมหะมูลจิตสองเนี่ยเป็นอุเบกขาหรือว่าเป็นโสมนัส
อุ
เป็นอุเบกขาใช่ไหมคะ
ครับอุเบกขา
แล้วดูยังไงอ่ะ
ก็มีอุขนา
เออ เห็นหรือไงเห็นไหม <laughs> แล้วโทสะมูลจิตสองอ่ะ เป็นอุเบกขาไหมคะ
โทสะ
ใช่ เป็นโทสะ โทสะมูลจิตสองอ่ะเป็นโสมนัสเป็นอุเบกขาหรือว่าเป็นโทมนัส เขาเขียนว่าโทใช่ไหมคะ
โท
อ่าโทก็มาจากอะไรคะ
อสัง
จะไปอัดสังทำไมถามเวทนา
โท
โทก็มามาจากโทมนัส
โอโทมนัส
อ่าโทมนัสทีนี้ อ่าไม่ต้องเชื่อหนูได้ หลวงลุงไปเปิดในหนังสือคู่มือเล่มเล่มเล็ก ก็ไปดูชื่อจิตเลย ไปดูชื่อจิตเลยอยู่หน้าที่ น่าจะอยู่หน้าที่ หน้าที่สามสี่อะค่ะสามสี่
หก สามสามสี่
ค่ะ อ่าหนูให้หลวงลุงอ่านโทสะมูลจิตสองดวงอยู่หน้าสี่อะค่ะ
โทมนัสสสหคตัง
ค่ะ นิมนต์เลยค่ะ
นมัสการค่ะหลวงพี่
อ้าวหลวงพี่เอาให้จบสิหลวงพี่พูดเอ่อโทสะมูลจิตดวงที่หนึ่งและหลวงลุงพูดดวงที่สองนะคะ
โทมนัสสสหคตังปฏิฆะสัมปยุตตัง
ค่ะ ค่ะ ยังไม่จบนะคะ
อาสังขาริกัง จิตที่เกิดขึ้นโดย ไม่มีการชักชวน
พร้อมด้วย
พร้อมความเสียใจประกอบด้วยความ
เห็นผิด
โกรธ
ความอะไรคะ
ประกอบด้วยความโกรธ
ความโกรธนะ บอกเพื่อนยังบอกเพื่อนผิดอีกนะ
ประกอบด้วยความเห็นผิดความโกรธ
ความโกรธอ่ะหลวงลุงดวงที่สองค่ะ
โสมนัสสหคตัง ทิฏฐิคะสัมปยุตตังอสังขาริกัง
ค่ะ
จิต จิตที่เกิดขึ้นโดยมีการชักชวนพร้อมด้วยความดีใจประกอบกับความเห็นผิด
พูดใหม่พูดผิดค่ะ โทมนัสก็คือความเศร้าโศกแล้วมันจะดีใจยังไงล่ะ
จิตที่เกิด
เอาใหม่เมื่อกี้หลวงลุงพูดผิดค่ะเอาใหม่แปลใหม่ค่ะแปลใหม่จิตที่เกิดขึ้น เมื่อกี้หลวงลุงบอกว่าพร้อมด้วยความดีใจไหม
ดวงดวงไหนดวงที่สองหรือเปล่า
ดวงที่สองดวงที่สอง
เออจิตที่เกิดขึ้นโดยไม่มีการชักชวนพร้อมด้วยความเสียใจ
โดยมีการชักชวน
ฮะ
ดวงที่สองมีการชักชวน มีการชักชวน
เออมีการชักชวนพร้อมด้วยความเสียใจประกอบด้วยความโกรธ
ใช่ และหลวงลุงคิดว่าจิตสองดวงเนี่ยเคยเกิดกับตัวเองบ้างไหมคะ
เบิกบานเลย
<laughs> เบิกบานเลย อ่า ทีนี้
ชวนกันแล้วไม่ไปอ่ะโดนแล้ว
อ่า ทีนี้ อ่า ให้ ใครจะอ่านคาถาสังคหะ อ่าเฮียเล้งหวัดดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้วันนี้เสียงใสชัดเจน
สวัสดีโยม
สวัสดีครับหลวงตา
เอาเมื่อกี้ยังเสียงใกล้อยู่เลยตอนนี้ไปเสียงไกลอีกแล้ว
ปิดเสียงแล้ว
อ่าขอคาถาสังคหะค่ะ หน้าห้า
อัฏฐทา โลภมูลานิ
โอภะละมูนิ
อ่า
โทสมูลานิจะ
โมหะมูลานิ
วิทา
จะทเวติ ทวาทัสสากุสลาสิยุง โลภมูลจิตแปด โทสะมูลจิตสอง โมหะมูลจิตสอง รวมจิตสิบสองดวงนี้เป็นอกุศลจิต
รวมจิต อกุศล
โลภมูลจิตหมายความว่าจิตที่เกิดขึ้นโดยมีโลภะเจตสิกเป็นมูลเป็นประธาน
น้ำพลอย
โทสะมูลจิตหมายความว่าจิตที่เกิดขึ้นโดยมีโทสะเจตสิกเป็นมูลเป็นประธาน
ค่ะ
โมหะมูลจิตหมายความว่าจิตที่เกิดขึ้นโดยมีโมหะเจตสิกเป็นมูลเป็นประธาน อกุศลจิต หมายความว่า
โอละมูลจิต
เรียนอยู่คนละอื่น
โทษ
หมายความว่าที่เกิดขึ้น
ข้าม หรือจิตที่ประกอบกับอกุศลเจตสิก
อ่าค่ะ ทีนี้น้องเจี๊ยบบอกว่าอยากจะแม่นเรื่องคาถานะคะ วันนี้จะให้จะให้จะให้พูดเรื่องคาถา ใครจะอ่านคาถาสังคหะของอาเหตุกจิตคะ น้องอ๋อย
โอ้ยังไม่ได้ร้องเพลงอ่ะ
หน่อย หน่อยนึง สื่อมาค่ะ
อ่า น้องเจี๊ยบเจอไหมคาถาสังคหะของอาเหตุ
พนักงานพนักงานไม่ไม่ว่างเลยเนาะพนักงาน
พนักงานไม่ว่าง
รอเดี๋ยวนี้มาอ๋อ ตู้
อเหตุกจิต
ค่ะ นิมนต์เลยค่ะหลวงพี่ สัต สัตตุตากุศลปากานิ ปุญญาปากานิจะ ปากานิ
สัตตา กุศลภากานิ ปุญญภากานิอัตถคา จริยาจิตตานิ ตีนีติ อัฏฐารสะ อเหตุกา
อ่า
อกุศลวิปาก อกุศลวิปากจิตเจ็ด อเหตุกะกุศลวิปากจิตแปด อเหตุกะกริยาจิตสาม รวมจิตสิบแปดดวง นี้เป็นอเหตุกจิต
ค่ะ อ่า แล้วทีนี้ ต่อไป ลักษณะสี่ประการของเจตสิกค่ะ ใครจะกล่าวคะ
สี่ประการของเจตสิก
ค่ะ เอกุปาทะนิโรธาจะ
เอกุปาทะนิโรธาจะ เอกาลัมพนะวัตถุตา เจโตยุตตาทวิปัญญาสะ ธัมมาเจตสิกามตา นักศึกษาทั้งหลายพึงทราบธรรมชาติของเจตสิกซึ่งมีจำนวนห้าสิบสองดวงที่ประกอบจิตมีลักษณะดังนี้คือ หนึ่ง เกิดพร้อมกับจิต สอง ดับพร้อมกับจิต สาม มีอารมณ์เดียวกันกับจิต สี่ มีที่อาศัยอย่างเดียวกันกับจิต
ค่ะ นะ แล้วก็ต่อไป หลวงพี่ หลวงพี่ตา คาถา ขอคาถาแสดงรูปที่เกิดได้และไม่ได้ใน สามสิบเอ็ด ภูมิค่ะ
แสดงรูปที่เกิดได้และไม่ได้
อัฏฐวีสติกาเมสุ
ไม่มีนะ
หน้าห้าสิบห้าค่ะหลวงพี่
ตัวที่สิบห้า
เล่มบาง
คาถาแสดงรูปที่เกิดได้และเกิดไม่ได้ในสามสิบเอ็ดภพภูมิ อัตถวีสติกาเมสุ โหนติเทวีสะ รูปิสุ สัตตระเสวสัญญีนัง รูเปนัตถิกินตุติ ในกามภูมิสิบเอ็ดรูปทั้งยี่สิบแปดย่อมเกิดขึ้นได้ ในรูปภูมิสิบห้าเว้นอสัญญ อสัญญสัตตภูมิ รูปยี่สิบสาม เว้นคานะชิวหากายะภาวะรูปสองย่อมเกิดได้ ในอสัญญา สัตตภูมิหนึ่งรูปสิบเจ็ด เว้นปสาทรูปห้าสัตตรูปหนึ่ง ภาวะรูปสอง อภัยรูปหนึ่ง วิญญัตติรูปสองย่อมเกิดได้ ในอรูปภูมิสี่ไม่มีรูปอย่างใดอย่างหนึ่งเกิดเลย
ค่ะ เอ่อน้องอ๋อยขอคาถาไหว้ครูหน่อย หลวงลุงหลวงลุงคาถาไหว้ครู
ว่า ไอ้ครู สัมมาเหรอ
ใช่ค่ะใช่
สัมมาสัมพุทธ ธรรมตุลัง
สัตตธรรมะอนุตตมัง อภิ
สัทธัมมะคณมุตตมัง อภิวาทิยะภาทิสัง
ค่ะ
อภิธรรมสังกหัง
ค่ะ ข้าพระพุทธเจ้า
พระเจ้าหมายถึงพระอนุรุทธาจารย์ขอนอบน้อมถวายอภินันทการแด่พระพุทธองค์ผู้ตรัสรู้เยยธรรม ทั้งหลายเองไม่มีผู้เปรียบปานพร้อมด้วยพระสัทธรรมและคณะอริยสงฆ์เจ้าทั้งหลาย ซึ่งเป็นผู้อุดมการณ์แล้วจะแต่งคัมภีร์ ที่มีนามว่าอภิธรรมสังคหะต่อไป อภิธรรมสังคหะหมายความ คือจิตเจตสิกรูปนิพพานบัญญัติโดยย่อ มัตธรรมสี่ ตัตถะ วุตตาภิธรรมมัฏฐาจตุธาปรมัตตโต จิตตังเจติกังรูปังนิพพามิติ นิพพานะมิติ สัพพถา ในอภิธรรมมัฏฐังคหานั้นเมื่อว่าโดยปรมัตถธรรมแล้ว ไม่ว่าประการใดๆย่อมมีเนื้อหาของพระอภิธรรมอยู่ เพียงสี่ประการคือจิตเจตสิกรูปนิพพาน ปรมัตถธรรมสี่คือจิตธรรมชาติที่รู้อารมณ์หมายความว่า ได้รับรวมอยู่เสมอ ธรรมชาติที่อาศัยจิตเกิดหมายความว่าจิต เจตสิกนี้เมื่อเกิดขึ้นจะต้องเกิดในจิตเสมอ รูปธรรมชาติที่เสื่อมสลายไปเพราะวิโรธิปัจจัยหมายความว่ารูปนี้ เมื่อถูกวิโรธิปัจจัยคือปัจจัยที่ไม่ถูกกันซึ่งได้แก่ความเย็นและความร้อนเป็นต้นแล้วย่อมเปลี่ยนแปลงสลายไป นิพพานธรรมชาติที่สงบรูปจากนามขันธ์ห้าทั้งหลาย
ค่ะ อ่า ทีนี้อยากได้ความหมายของ สัมปโยคะในหมายความว่าอย่างไร ท่านใด ตอบได้เลยค่ะ เฮียเล้งตอบให้น้องฟังเลยเฮียเล้ง
ข้างใน
เฮียเล้งใส่ใส่สายใส่หูฟังเหมือนเดิมค่ะ จะได้เสียงชัดๆ ตอนนี้เราทำคลิปออก เฟซบุ๊ก ด้วยนะคะ จะได้ยินเสียงกัน สัมปโยคะในหมายความว่า
การนับ การนับจิตที่เจตสิกประกอบได้ หรือการยกเจตสิกขึ้นเป็นประธาน แล้วหาว่าเจตสิกนั้นๆประกอบกับจิตได้กี่ดวง
ใช่ค่ะ ทีนี้จะถามว่า เอ่อ เจตสิกกลุ่มไหนที่ประกอบได้ใน ในจิต เก้าสิบเอ็ด ดวง เจตสิกกลุ่มไหนที่ประกอบได้ในจิต เก้าสิบเอ็ด ดวง เราต้องไปดูที่ไหนคะหลวงลุง ดูที่แผนภูมิ แผนภูมิปรมัตถธรรมสี่ที่หน้าปกเลยค่ะ แผนภูมิปรมัตถธรรมสี่ จะเห็นว่า เราต้องไปดูฝั่งเจตสิกนะคะ แล้วก็ ไปดูกลุ่มของโส โสภณะ โสภณะเจตสิกเห็นไหมคะ น้องเจี๊ยบเจอยัง
ค่ะเจอแล้วค่ะ
อาจเจอแล้วตอบเลยค่ะ
โสภณเจตสิกยี่สิบห้าค่ะ มีเจตสิก ตอบได้ทั้งหมดเก้าสิบเอ็ดดวงหรือห้าสิบเก้า
หนูตอบยี่สิบห้าไม่ถูก หนูจึงต้องตอบว่าโสภณสานะเจตสิกสิบเก้า
อ๋อ
เพราะว่าถ้ายี่สิบห้าเนี่ยหนูไปเอาวิรตีอัปปมัญญามาตอบด้วย
ค่ะ ต้องตอบว่าโสภณสาธารณเจตสิกสิบเก้า
ใช่ค่ะ ใช่
เพราะมันประกอบได้แค่
และ แล้วก็เจตสิกดวงใดนะคะ ที่เป็นการกระทำที่เว้นจากกายทุจริตสาม
วินาทีสามค่ะ
วิรติสามคือเจตสิกดวงไหนคะ หนึ่งในสามนั้นคือดวงไหนคะ
สัมมาวาจา
ถ้าเว้นจากกายทุจริตคือสัมมากัมมันตะค่ะ สัมมาวาจาคือเว้นจากวจีทุจริต
กายทุจริตคือสัมมากัมมันตะ
ใช่ ถ้ากายทุจริตก็คือสัมมากัมมันตะ ส่วนสัมมาอาชีวะล่ะคะเฮเลง สัมมาอาชีวะเป็นอะไรคะ เฮเลงอยู่ไหม สัมมาอาชีวะ การประกอบอาชีพที่เว้นจากวจีทุจริตสี่และกายทุจริตสามนะคะ ทั้งกายนี้เลยนะคะ
ไม่มี
อ่ะ ทีนี้ถามน้องเจี๊ยบว่า
ไปความ
สัพพจิตตสานะเจตสิกเจ็ด นับเป็นกี่ในคะ
เพราะหนูไม่มีไปแขวนเลย
โดย โยใน นับเป็นกี่ใน
ไม่มี
เป็นกี่ในโดยเวทนาเหรอคะ
อะไรนะ
หนูเอาไป
โดยเวทนา
หนูไปซื้อไง
สัมปโยคะใน
กระเป๋าหนู
สัมปโยคะในเอ่อ สัพพจิตต
หนู
สาธนะเจตสิกเจ็ด
วัดวานเขาได้ไหน
นับเป็นกี่ใน
หนูไปนะ หนูเอาไปซื้อ
ลำบาก
นับเป็นกี่ใน
มันไม่มี
เราต้องไปดูที่
เลย
หนังสือหลักสูตรถูกไหม
เพราะรถผมผมเอาไปวางไว้ตรงนี้
เขาจะเป็นหนึ่งในถูกหรือไม่ ที่เราดูกัน พระอาจารย์พาดู
ใน
จะนับเป็นหนึ่งใน
เป็น
เขาไม่รู้เหรอ เออ โยม
เจอไหมน้องเจี๊ยบหน้าห้าสิบหกอะค่ะ
เก้า
หนังสือ
หนังสือหลักสูตร
หนังสือหลักสูตรนะคะหน้าห้าสิบหกอ่า ทบทวนกันหน่อย
เจ็ดสิบแปด
นับเป็น
ดูแบบ
นับเป็นหนึ่งใน
นับเป็นหนึ่งในใช่ค่ะ ทีนี้ นับเป็นหนึ่งนับเป็นสัพพจิตตสานะเจตสิกนับเป็นเจ็ดในนะ ถูกไหม นับเป็นเจ็ดในน้องเจี๊ยบเจอยัง
ดูหน้าห้าสิบหกแล้วค่ะ
อ่า นะนับเป็นนับเป็นเจ็ดในปกิณกะเจตสิกนับเป็นหนึ่งใน ส่วนอกุศลเจตสิกนับเป็นกี่ในคะหลวงพี่นับเป็น หนึ่งใน โสภณะก็อีกหนึ่งใน สรุปว่าสอนประโยคะในโดยย่อเนี่ยเราจะมีอยู่สี่ในด้วยกัน มีสี่ในก็คือ สัพพจิตตสานะเจตสิก หนึ่งในใช่ไหมน้องเจี๊ยบ
สสารณเจตสิก
สัพพะจิตตสานะเจตสิกเจ็ดนับเป็นหนึ่งใน ปกิณกะเจตสิกหกนับเป็นหนึ่งใน แล้วก็ อกุศลเจตสิกสิบสี่นับเป็นหนึ่งใน แล้วก็โสภณเจตสิกนับเป็นหนึ่งใน อ้าวพระอาจารย์มาแล้วนมัสการค่ะ
อืม
นมัสการครับ
ถึงไหนแล้วอ่ะ
คุยกันเรื่องสัพพโยคะในค่ะพระอาจารย์
สาธุ สาธุ จุลตีมั่นใจ
อ๋อ
ไม่ไม่มั่นใจ จิต จิตเจตสิกรูปนิพพาน
พูดใน ของสัมปโยคะอยู่
สัมปโยคะ สัมปโยคะเราก็ขมวดเอา อัญญะ อัญญะ แล้วก็ไป อกุศล แล้วก็ไป
โสภณะ
โสภณะ สัมปโยคะ ว่าประกอบกับ เจตสิกทั้งหมดปกติ ปกติของเจตสิกจะบอกว่า เจตสิกที่ ธรรมชาติ ที่อาศัยจิตเกิด หมายความว่าเจตสิกนี้เมื่อเกิดขึ้น จะต้องเกิดในจิตเสมอ แต่พอมาสัมปโยคะ เจตสิกที่จะ เกิดในจิต เกิดในจิตได้ก็จริงอะแต่นี่ว่า ก็ต้องเลือกอีกแหละ สัพพะ สัพพะ จิตตฐานะเจตสิกเจ็ดนี่ ประกอบได้ในจิตทุกดวง ส่วนปกิณกะเนี่ย เอาแล้วที่นี่ เลี่ยลายอะ ด้วยเหตุปัจจัย ประกอบร่วมกันไม่ได้บ้าง เป็น เป็นปฏิปักษ์กันบ้าง ก็เลยว่าเลี่ยลาย ประกอบได้ ไม่หมด ประกอบ วิตก ห้าสิบห้า วิจารหกสิบหก อธิโมกข์ หนึ่งร้อยสิบ วิริยะ หนึ่งร้อยห้า ปีติ ห้าสิบเอ็ด ฉันทะ หนึ่งร้อยหนึ่ง
ที่เหลือก็ประกอบไม่ได้ ส่วนอกุศลเจตสิกก็ ประกอบได้กุศลจิต แตกต่างหลากหลาย แยกแยะกันออกไป เนี่ยสัมปโยคะ คือ ประกอบได้ ในจิต ที่ไม่เหมือนกันนะ อย่างอกุศลเจตสิกสิบสี่เนี่ย พวกที่ประกอบในอกุศลจิตทั้งหมด ก็มีโมจตุกะ ส่วนนั้นก็ลดหลั่นไป นักศึกษา เห็นว่าเป็นยังไงบ้างอ่ะ ใครอยากจะ คุยในไหนอ่ะ
สัมปโยคะในเนี่ยเขา เขามีแบบโดยย่อกับโดยพิสดารถูกไหมคะพระอาจารย์
โดยย่อคือเอาอะไร
โดยย่อมีสี่ในโดยโดยพิสดารมีสิบหกใน โดยย่อ ก็สัพพจิตตสานะเจสิกเจ็ดก็ในหนึ่งปกิณกะก็ในหนึ่ง
พูดถึงเจตสิก
อกุศลเจตสิกโสภณจิตก็อีกอย่างละหนึ่งในอะค่ะ
อันนั้น ก็ประกอบได้ไม่เท่ากันนะ ถ้าจะนับอย่างนั้นเนี่ย เออ ถ้าจะนับอย่างนั้น เพราะว่าใน นับเป็นในแล้ว ใน สัพพะ เขาประกอบได้ทั้งหมด ส่วนปกิณกะ ก็เลี่ยรายออกไป ที่บอกว่า สิบหกใน สิบหกในพูดในไหนอ่ะ
สิบหกในก็ อันนี้หนูดูใน ในคู่มือตรงนี้อัญญสมานะเจตสิกสิบสามเป็นเจ็ดในตามหนังสือหลักสูตรอะค่ะ
อืม
อัญญสมาน อัญญสมานะเจตสิกสิบสามเจ็ดในอกุศลสิบสี่ห้าใน
อืม
โสภณเจตสิกสี่ในค่ะพระอาจารย์
อืม สี่
รวมแล้วสิบหกใน
รวมแล้ว อ่า สิบหก สิบหกใน อ่ะ
ค่ะ
สิบหกในนี่หมายความว่า อ่า ที่เขาประกอบได้เฉพาะ ของเขา แล้วเอาโดยย่อมาจากไหนอ่ะ
โดยย่อ โดยย่อหนูได้มาจากหนังสือของพระอาจารย์ทวี
โดยย่อเขานับยังไง
เขานับเป็น เป็นรา เป็นราศีอะค่ะ อ๋อแต่ว่าตัว ตัวอัญญสมานะเขาแยกเป็นสัพพะจิตตะเจ็ดนับเป็นหนึ่ง ปกิณกะนับเป็นหนึ่งอกุศลนับเป็นหนึ่งโสภณะนับเป็นหนึ่งค่ะพระอาจารย์ จะถ้าโดยย่อจะมีสี่ใน
ที่ที่ไปเจอในในนู้น อ่า ปกิณกะ ที่เขาอันนั้นเขาคิดเขาคิดแนวเขาเองมั่งโอ้
นะคะ
เออเขาคิดแนวเอง ถ้าอย่างนี้เราก็คิดแนวเองได้ คิด คิดอย่างนี้เป็นใน แต่ว่าในเกณฑ์ที่เขาคิดเนี่ย เออเขาคิดเอาการประกอบ เฉพาะเฉพาะไป แต่ถ้าเราคิดแบบนี้เราคิดก็ เอาว่า เอ่ออัญญะ อัญญะเนี่ยในเดียว แล้วก็ อโสอกุศลเจตสิกก็อีกในหนึ่ง เราคิดแค่สามในพอ เราคิดเยอะ แต่เขาจะรองรับเราหรือเปล่า เออ ในราก็ในแบบราศีแหละ อัญญสมานาราศีอกุศลราศี แล้วก็โสภณราศี
ค่ะ
ในในราศีก็แค่นั้นไม่เป็นไรหรอก ไม่มีอะไรใหม่ไม่มีอะไร
ค่ะ
ส่วนที่มี เอ่อ อันนี้เป็นใน ที่บอกว่า สัมปโยคะ ที่ที่บอกว่าประกอบใช่ไหมแล้วก็มีใน สัมปโยคะ มีการประกอบ มีใน ปู่จันแกไปไหนตอนนี้ แกเข้ามาในไลน์ไหม ไม่ได้เข้า แกหลับมั้ง วันเสาร์นี้ อ้าวต่อมีอะไรเพิ่มเติม มีอะไรพิเศษไหม
ไม่มีค่ะ
อ่า คุณเจี๊ยบมีอะไรเพิ่มเติมมา
ไม่มีค่ะพระอาจารย์
สังคหะ อ่า มีสังคหะ สังคหะพิเศษอยู่ที่ เอ่ออกุศลสังคหะนะ เออ ที่บอกห้าใน ไม่ใช่ สังคหะที่เป็นอกุศลน่ะ อกุศลสังคหะมี สังคหะในเจ็ดใน อกุศลสังคหะเจ็ดใน เป็น ปฐมสังขาริกะทุติยอสังขาริก อันนี้อาศัพท์อาจจะ หน้า หน้าห้าสิบเอ็ดกับหน้า ห้าสิบสองอ่ะ เวลานับใน แล้วนอกนั้นแล้วก็ ก็ไปตามนั้นไม่มีอะไรพิเศษ อกุศล อกุศลสังคหะ สิบสองเอ่อ เจ็ดใน อเหตุกจิตสิบแปด สี่ใน แล้วก็ กามาวจนะโสภยี่สิบสี่ สิบสองใน มากตายี่สิบเจ็ด ห้าใน มากตาจิตยี่สิบเจ็ด ห้าใน โลกุตระ ห้าใน มีคำว่าในอยู่ นึกออกไหม สัมปโยคะใน สัมปโยคะใน ทั้งหมดมีกี่ใน เจ็ด เจ็ดกะ
เจ็ด
ทั้งหมดมีห้าใน